ช่วงสิ้นเดือนทีไรเนี่ยเงินในบัญชีเหลือน้อยนิด แต่ดันมีบิลเนี่ยรอเพียบค่าไฟค่าน้ำค่าโทรศัพท์ค่าบ้าน หรือบางทีเนี่ยอยากจะได้ของด่วนๆแต่ก็ไม่มีเงินก้อนตอนนั้นพอดี แล้วถ้ามันมีบริการที่กดเงินสดเข้าบัญชีได้ภายในไม่กี่นาที แบบที่คุณไม่ต้องมีบัตรเครดิต ไม่ต้องมีสลิปเงินเดือน มันจะดีแค่ไหน น่าสนใจนะ แต่ยังไม่เฉลยนะ ว่าเขาคือใคร บริการนี้เขาให้วงเงินสูงสุด 20,000 บาท จะใช้กดเงินสดจ่ายบิลหรือว่าช็อปก่อนผ่อนทีหลังก็ได้ ที่สำคัญสมัครง่ายมากนะ ใช้แค่บัตรประชาชนกับการถ่ายเซลฟี่ ไม่ต้องขอเอกสารรายได้กองโตๆให้มันยุ่งยากเหมือนธนาคาร ใช่แล้วเรากำลังพูดถึง Kredivo แพลตฟอร์มสินเชื่อดิจิทัล ที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงการคลังแล้วก็ธนาคารแห่งประเทศไทย ให้คุณกู้เงินสดได้จริง จ่ายคืนเป็นงวด 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน หรือว่า 5 เดือนก็เลือกเองได้ อัตราดอกเบี้ย 2.08% ต่อเดือน คิดไม่เกิน 25% ตามกฎหมายต่อปี วิธีการสมัครเพียงแค่ดาวน์โหลดแอป Kredivo จาก Google Play Store หรือไม่ก็ App Store เข้าไปกรอกข้อมูลส่วนตัว ถ่ายบัตรประชาชน แล้วก็เซลฟี่ จากนั้นก็รอระบบเนี่ยอนุมัติวงเงิน บอกเลยนะว่าเร็วมากไม่กี่นาที แล้วก็เปิดใช้งานวงเงินได้ทันที เน้นง่าย รวดเร็ว ไม่มีค่าธรรมเนียมสมัครหรือว่ารายปีทั้งนั้น วิธีใช้เงินกู้เนี่ยก็เพียงกดเงินสดนั่นแหละเข้าบัญชีธนาคารตัวเอง หรือจะเอาไปจ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ทำผ่านแอปได้เลย และที่กำลังจะเปิดตัวเนี่ยก็คือสามารถสแกนจ่าย QR พร้อมเพย์ตามร้านค้าต่างๆได้เลย ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคุณสามารถเลือกผ่อนชำระได้ 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน หรือว่า 5 เดือนก็ได้ ใครที่ไม่อยากวุ่นวายกับเอกสารเยอะๆ บอกเลยว่า Kredivo เนี่ยเขาจัดให้ เพราะว่าใช้แค่บัตรประชาชนพร้อมกับการเซลฟี่เท่านั้นเอง ถ้าเปรียบเทียบกับเจ้าอื่นเนี่ย บางที่นะ ขอสลิปเงินเดือน สมุดบัญชีย้อนหลัง แต่ว่า Kredivo ตัดปัญหาไปเลย จะสมัครทั้งที สมัครทีเดียวให้ผ่านไปเลย เพียงแค่กรอกข้อมูลเนี่ยให้ตรงกับความเป็นจริง ไม่ใช่บอกว่าเงินเดือน 50,000 แต่ความจริงเนี่ยรับ 10,000 เวลาถ่ายรูปบัตรประชาชน และก็เซลฟี่เนี่ยทำให้มันชัดเจนนะ ไม่มัวไม่ตัดขอบอะไร แล้วก็ใช้เบอร์มือถือเนี่ยที่เปิดใช้งานจริง และติดต่อได้ด้วย รวมทั้งมีบัญชีธนาคารนะเป็นชื่อเดียวกันกับบัตรประชาชนของคุณ แนะนำว่าถ้าคุณมีรายได้เข้าบัญชีธนาคารประจำเนี่ย อันนี้ช่วยเพิ่มโอกาสการอนุมัติได้สูงขึ้นนะ Kredivo เนี่ยไม่มีการเก็บค่าธรรมเนียมสมัครหรือว่ารายปี และอย่าคลิกลิงก์น่าสงสัยนะ หรือว่าบอก OTP เนี่ยให้ใครรู้ ถ้าจ่ายช้ามีดอกเบี้ยรายวันด้วยนะ อยู่ที่ 0.0685% บวกกับค่าติดตามหนี้ด้วยนะ 50 บาทจนถึง 100 บาท คุณก็ใช้เงินเท่าที่จำเป็นแล้วก็จ่ายตรงเวลานะ เพื่อให้เครดิตดี วงเงินเนี่ยกลับมาใช้ได้ใหม่ได้ ใครดูมาถึงตรงนี้เนี่ยต้องรู้เลยนะว่า Kredivo เนี่ยเขาคือแอปสินเชื่อดิจิทัลที่ทำให้การเงินเนี่ยเป็นเรื่องง่าย ไม่ต้องเอกสารเยอะนะ สมัครไวได้เงินเร็วแล้วก็อยู่ภายใต้การกำกับจริง ไม่ใช่แอปเถื่อนแน่นอน ใครที่กำลังหาตัวช่วยแก้ขัดเรื่องเงินด่วนแล้วก็ลองโหลดมาลองใช้ดูก็ได้นะ